เรารู้ทันเราสนใจวันนี้อยากนำเสนอวิตามินซีทางเลือกใหม่ของสุขภาพต้านหวัดต้านโควิดได้จริงหรือติดตามกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะดรวริศลาดาวันนะคะหมอปอวันนี้นะคะก็มาดำเนินรายการต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องวิตามินซีเพื่อสุขภาพ ลายท่านคงรู้นะคะว่าวิตามินซีเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบและที่สําคัญนะคะการบริโภควิตามินซีเนี่ยทำให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงต้านหวัดได้แล้วก็ที่สำคัญถ้าต้านหวัดได้ก็แสดงว่าต้านโควิดได้เช่นกันนะคะแต่คำว่าวิตามินซีที่เราทราบกันเนี่ยบางท่านอาจจะเคยชินกับการรับประทานวิตามินซีชนิดเม็ดนะคะก็จะมีแบบอัดเม็ดแบบ เป็นยาอมนะคะเป็นเม็ดฟูนะคะเป็นเม็ดนิ่มหรือแม้นแต่เป็นยาฉีดนะคะอันนี้เป็นนวัตกรรมสารสังเคราะห์ด้านทางการแพทย์ทั้งหมดแต่วันนี้นะคะก็อยากมาพูดถึงวิตามินซีธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในอาหารทั่วไปและเราหาได้นะคะที่สำคัญก็คือหมอปออยากให้ทุกท่านรู้ว่าวิตามินซีเหล่านี้นะคะจะสามารถช่วยท่านได้ย่งไงบ้างดูสิคะวิตามินซี ที่เห็นสไลด์ตัวนี้นะคะก็จะมีทั้งกีวีเลมอนฝรั่งนะคะกลุ่มลูกพับส้มกลุ่มแบตเบอร์รี่ต่างๆมะม่วงนะคะสตอรอเบอร์รี่สวรสอันนี้ก็คือกลุ่มตระก,กูลผลไม้นะคะส่วนผักนี่ก็จะมีพริกหวานแดงนะคะพาสลีย์พริกขี้หนูเขียวบอคครอกกีพริกหยวกเขียวมันเทศนะคะมันฝรั่งกะหล่ำกะหล่ำปีนะคะหรือซอสพริกนะคะก็ยังมีวิตามินซีด้วย น่าสนใจแล้วสิคะแล้ววิตามินซีช่วยอะไรบ้างหมออยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกลุ่มวิตามินซีด้วยนะคะจริงๆแล้วศักยภาพของวิตามินซีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าตามงานวิจัยนี่เป็นที่มาของอภัยผู้เบสนะคะที่บอกไว้นะคะเมื่อกี้ว่าด้านโควิดปัจจุบันนี้สามารถ มีพืชสมุนไพรทั้งหมดเพื่อยับยั้งกระบวนการสร้างและแบ่งตัวของเชื้อโควิดได้อันนี้เป็นข้อมูลจากหนังสือสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันในภาวะที่มีการระบาดของอภัยภูเบศนะคะโรงพยาบาลอภัยภูเบศเป็นโรงพยาบาลทางเลือกแล้วก็มีกลุ่มเภสัชกรรมนะคะแล้วก็กลุ่มแพทย์แผนไทยนะคะที่เข้ามาดูแลกิจการนะคะในด้านแพทย์แผนไทยอยู่แล้วก็ได้สรุปไว้ ว่ามีทั้งขมิ้นขิงขา่ากระชายตะไคร้มะขามป้อมมะนาวมะกรูดจะเห็นว่ากลุ่มวิตามินซีอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะก็คือมีกลุ่มมะนาวมะกรูดมะขามป้อมนะคะที่ให้วิตามินซีค่อนข้างสูงอยู่นะคะเรามาดูกันนะคะว่าตัววิตามินซีเองเนี่ยถ้าตามหลักการจริงๆนะคะที่จะช่วยบำรุงสุขภาพสร้าง ศักยภาพร่างกายเราให้ห่างไกลปลอดภัยจากเชื้อไข้หวัดเชื้อหวัดต่างๆเนี่ยนะคะเราควรทานยังไงนะคะจริงๆวิตามินซีวันละ1,000มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยคือโดสสูงสุดของคนปกตินะคะแต่บางคนเนี่ยมีอัตราการรับวิตามินซีเนี่ยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของร่างกายแต่หลักการเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้หันมาใช้วิตามินซีเพื่อบำรุงสุขภาพไม่พอยังบำรุงผิวพรรณเพื่อความสวยงามกันอีกนะคะ คราวนี้มาดูว่าในกรณีที่เราเป็นภูมิแพ้บ่อยๆนะคะเราต้องแยกให้ออกระหว่างไข้หวัดธรรมดานะคะภูมิแพ้แล้วก็โควิดนะคะอาการภูมิแพ้เนี่ยบางท่านเนี่ยจะมีอาการคันตามตาตาม,ต,ามตัวนะคะแล้วแน่นหนาอกหายใจไม่สะดวกแต่มักจะไม่มีไข้มักจะมีน้ำมูกมีจามนะคะเป็นอาการนำกลุ่มนี้เนี่ยควรทานวิตามินซีนะคะ ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นจากพืชผักผลไม้หรือวิตามินซีสังเคราะห์นะคะทางการแพทย์เนี่ยวันละ2,000มิลลิกรัมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับร่างกายของเขาด้วยนะคะพอทานไปเสร็จแล้วปุ๊บระดับฮิสตามีนเนี่ยจะทำให้สารที่ทำให้เยื่อเมือกหลังเช่นน้ำมูกน้ำตานะคะเสมหะมีเนี่ยจะลดลงได้ถึงร้อยละเลยนะคะ จริงๆวิตามินซีเนี่ยมีจุดอิ่มตัวในการดูดซึมนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณการรับประทานเข้าไปแต่เน้นนะคะว่าเราต้องรับประทานหลังอาหารค่ะเพราะวิตามินซีเนี่ยสามารถดูดซึมร่างกายได้แค่50%เท่านั้นของการรับประทานแต่ละครั้งนะคะและเราควรทานวิตามินซีในปริมาณที่ต่ำา1กรัมเนี่ยก็คือ1,000พันมิลลิกรัมนั่นเองนะคะแล้วก็ควรทาน หลายๆครั้งเพื่อให้ดูดซึมให้ดีกว่าการทานมากๆในปริมาณครั้งเดียวนะคะเช่นถ้ามีวิตามินซีแบบ500มิลลิกรมัมเราก็อาจจะทานครั้งละ500 2ครั้งเช้าเย็นนะคะให้เป็นพันมิลลิกรัมต่อวันอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อมานะคะตัววิตามินซีเองเนี่ยไม่ชอบความร้อนดังนั้นผักหรือผล,ลไม้ที่เรานำมารับประทานเราต้องรู้ว่าอย่าให้โดนความร้อนเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ตัววิตามินซีเองเนี่ยพอเรา,ารับประทานเข้าไปมักจะถูกขับออกมาภายใน2-3ชั่วโมงนะคะแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะทางาเหงื่อได้นะคะแล้วก็วิตามินซีเนี่ยถ้าจะให้เขา,ามีศักยภาพสูงสุดในเลือดเนี่ยบง บางครั้งเราจะต้องวางแผนนิดนึงในการรับประทานเช่นทานพร้อมอาหารเช้าเย็นนะคะก็แบ่งออกอาจจะครั้งละ5 0 0มิลลิกรัมก็ได้นะคะส่วนผู้ป่วยเบาหวานค่ะผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยทำไมต้องรับประทานวิตามิามนซีผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระบบก,การไหลเวียนโลหิตมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดนะคะแล้วก็เสี่ยงต่อภาวะเป็นโรคไตาวายโรคหัวใจนะคะแล้วก็เขาเนี่ยจะต้องการ กลุ่มที่ไปช่วยลดสารอนุมูลอิสระลงแล้วก็ลดการอักเสบของหลอดเลือดลงนะคะดังนั้นการรับประทานวิตามินซีจะช่วยได้นะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะไม่ให้รับประทานเยอะเกินไปเพราะว่าถ้ารับประทานเยอะเกินไปเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในเกิดนิ่วในไตนะคะแล้วก็เกิดภาวะเ,าเขาเรียกว่ากัดกระเพาะหนึ่งะคะสก็คือกัดพวกฟันหรือเยื่อบุในช่องปากทำให้ฟันกร่อนได้นะคะ คราวนี้ศักยภาพของวิตามินซีเนี่ยสามารถเพิ่มได้ค่ะด้วยการรับประทานคู่กับแคลเซียมแมกนีเซียมหรือกลุ่มไบโอฟลาวนอย์ oi, นะคะกลุ่มไบโอฟลาวนอย์ oi, เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เสริมสร้างศักยภาพของวิตามินซีหรือที่เรารู้จักกันก็คือกลุ่มไบโอฟลาวนนย์ oi, เนี่ยคือกลุ่มวิตามินพีนะคะกลุ่มวิตามินนี้จะช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะดังนั้นถ้านะคะถ้ามีถามว่า วิตามิน P เนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินหรอกแล้วเราเจอที่ไหนบ้างนะคะกลุ่มวิตามิน P เนี่ยก็จะมีในะมะเมล็ดธัญ,ญพืชก็มีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นส้มเนี่ยก็จะอยู่บริเวณส่วนขาวๆที่อยู่รอบเปลือกส้มอย่างนี้นะคะขาวๆเหลืองๆในส้มในผลไม้ทั้งหมดนะคะนี่คือกลุ่มของวิตามิน P นะคะคราวนี้ถามอีกนะคะว่าถ้ารับวิตามิน C มากเกินไปเกิดอะไรขึ้นนะคะก็จะมีภาวะ,ะเป็น ท้องเสียได้นะคะอันที่1อันที่2ก็คือจะเกิดภาวะบวมนะคะเกิดภาวะนิ่วในไตได้นะคะเราก็ต้องระวังบางท่านก็เกิดภาวะที่เรียกว่าวิตามินซีกัดกร่อนกัดกระเพาะนะคะกัดฟันนะคะทําให้กร่อนได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเด็กเล็กต้องระวังเพราะว่าปัจจุบันมีการทําขนมออกมามีการใส่วิตามินซีเข้าไปเด็กบางคนชอบทานอะไรส้มๆเปรียปร้ยวๆก็ ทานปริมาณมากนะคะเราต้องพยายามควบคุมปริมาณไว้ด้วยนะคะคราวน,นี้ก็จะมีตัวอย่างของผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะเช่นนะคะเหมือนภาพที่สไลด์แรกที่บอกไว้นะคะก็คือพริกหวานพริกเขียวพริกหยวกนะคะกลุ่มนี้วิตามินซีจะประมาณเวลาเราเทียบน้ําหนักนะคะผักหรือผลไม้เนี่ยว่ามีปริมาณเท่าไหร่เราจะเทียบต่อ100กรัมหรือ1ขีดนะคะวิตามินซีจะอยู่ที่ 80- 4ถึงสี่ 80.4มิลลิกรัมซึ่งเยอะนะคะพิกวานเนี่ยนะคะบ็อกโคลี่ค่ะบ็อกโคลี่เนี่ยจะมีประมาณ89.2มิลลิกรัมนะคะต่อต่อหนึขีดนะคะแล้วก็ลืมบอกไปค่ะว่าผักผลไม้บางชนิดเนี่ยนอกจากจะให้วิตามินซีแล้วบางชนิดนะคะก็ยังให้วิตามินอื่นๆด้วยเช่นเบต้าแคโรทีนวิตามิน b 1 b 2ธาตุเหล็กโพแทสเซียม เสริมกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะในกลุ่มของพืชผักที่เป็นสีส้มสีม่วงต่างๆเนี่ยมักจะมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ระวังอีกเรื่องหนึงก็คือว่าพืชผักกลุ่มที่มีวิตามินซีสูงเนี่ยจะเจอความร้อนนานไม่ได้เวลาประกอบอาหารนะคะ,ะเพราจะทำให้เสียวิตามินและคุณค่าทางอาหารได้ง่าย คราวนี้นะคะกลุ่มพืชผักต่อไปนะคะก็จะมีผักคะนา้าอันนี้เป็นที่นิยมและหาง่ายอยู่นะคะวิตามินซีร้อยสี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมเลยนะคะต่อหนึ่งคีสแสดงว่าผักคะน้าเนี่ยเหมือนไม่มีรสส้มนะคะแต่ว่าทําไมผักคะน้าถึงมีปริมาณวิตามินซีสูงและที่สําคัญเราสามารถรับประทานผักคะน้าได้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผักคะน้ายังยังเล็กอยู่ได้นะคะเขาเรียกว่าดอกคะน้านะคะ ก็สามารถช่วยได้แล้วก็ยังลดการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะคะช่วยในการกำจัดสารพิษได้อีกนะคะในตัวของผักกะนามีสารต่างๆอยู่เยอะนะคะมีผักบวยเล้งนะคะแล้วก็กลุ่มนี้ก็จะมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะอยู่ที่120มิลลิกรัมนะคะผักบวยเล้งเนี่ยดีมากนะคะช่วยในการนอนหลับแล้วก็ผ่อนคลายเพราะว่าสร้างสารซีโรโทนินให้เซลล์ประสาทนะคะทำให้เรารู้สึกรีแลกนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีตัวโฟลิก ซึ่งบำรุงเลือดมีแคลเซียมมีโพแทสเซียมด้วยนะคะส่วนกลุ่มใบมะรุมนะคะตอนนี้ใบมะรุมกําลังมาแรงบางท่านอาจจะได้รับประทานชามะรุมนะคะวิตามินซีเยอะเหมือนกันค่ะ141มิลลิกรัมต่อ1ขีดนะคะแต่มะรุมเนี่ยทานเยอะไม่ได้ค่ะเป็นยาระบายนะคะแล้วก็ช่วยลดไข้ช่วยให้นอนหลับแล้วก็ป้องกันแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สําคัญนะคะมะรุมเนี่ยกำลังได้รับความสนใจเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะคราวนี้เรามาดูผลไม้นะคะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงก็พระเอกของเราก็คือส้มค่ะส้มเนี่ยมีวิตามินซีอยู่53.2นะคะมิลลิกรัมที่บอกว่าเป็นพระเอกเพราะว่าทุกคนรู้จักค่ะส้มแล้วก็ชอบชอบรับประทานกันหาซื้อง่ายนะคะ ส้มเนี่ยกากใหยเขายังช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ป้องกันเลือดออกตามไรฟันได้ดีด้วยคราวนี้นะคะสมัยโบราณเนี่ยเราจะรู้จักผลไม้ชนิดหนึง่งซึ่งว่าเป็นยาสารพัดชนิดในกลุ่มแพทย์แผนไทยนะคะก็คือมะขามป้อมวิตามินซีมากๆเลยนะคะ276ปิ27มิลลิกรัมแสดงว่ามะขามป้อมนี่เป็นสุดยอดจริงๆนะคะแล้วจะพบว่าการทานผลมะขามป้อมเพียงลูกเดียวเนี่ยก็ ก็สามารถที่จะได้รับวิตามินซีค่อนข้างสูงแล้วนะคะแก้ไข้หวัดใหญ่ได้วัณโลกได้แก้ไอได้ทําให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยที่อ่อนแอเนี่ยแข็งแรงได้นะคะแล้วก็ในมะขามป้อมเนี่ยยังมีการสารที่ป้องกันการออกซิดไดซ์ของวิตามินซีก็คือการสูญสลายของวิตามินซีได้ด้วยนะคะแสดงว่าสารจากัดของมะขามป้อมเนี่ยจะคงคุณค่าของวิตามินซีไว้ได้ค่อนข้างสูงและอยู่ได้นานขึ้นนะคะต่อมาสตอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่เนี่ยวิตามินซีอยู่ที่58.8มิลลิกรัมนะคะก็อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งเยอะเลยค่ะถ้าได้ทานสตรอเบอรี่ที่ปลอดสารพิษนะคะที่สำคัญในตัวสตรอเบอรี่เองยังมีวิตามินที่ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ลดการเสรื่อมสภาพของสายตาด้วยนะคะทำให้จอประสาทตาดีแล้วก็รู้สึกการมองเห็นชัดเจนแล้วก็รวดเร็วในการ แก้ปัญหาศักยภาพด้านดวงตาคราวนี้มาถึงฝรั่งนะคะเป็นพืชผักผลไม้ที่หาง่ายเหมือนกันฝรั่งเนี่ยเราจะเห็นว่าจริง,รงๆเขาไม่ค่อยมีรสเปรี้ยวนะคะแต่ปริมาณวิตามินซีเขาจะอยู่แถวเปลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เมื่อฝรั่งสุกปริมาณวิตามินซีกับลดลงแสดงว่าทานกึ่งดิบนะคะจะมีวิตามินซีค่อนข้างสูงกว่านะคะ ต่อมาตัวของลิ้นจีนะคะจะมีวิตามินซีอยู่ที่71.5ม mm ิลลิกรัมนะคะลิ้นจีเนี่ยเขาบอกว่ารับประทานเพียงวันละสามผลก็ให้ปริมาณวิตามินซีเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแล้วนะคะอันนี้เป็นพื้นฐานของคนปกตินะคะที่ต้องการวิตามินซีเพื่อบำรุงสุขภาพแก้หวัดแล้วก็เสริมภูมิต้นานทานตัวของลิ้นจีเองเนี่ย ยังอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุนะคะมีกลุ่มวิตามิน B1 ที่ช่วยป้องกันอาการเหน็บชานะคะแล้วก็ขึ้นไส้อาเจียนได้ด้วยบำรุงช่องปากได้ด้วยนะคะแล้วก็ป้องกันเรื่องหลอดเลือดแล้วก็กระดูกและฟันนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะของพืชผักผลไม้ที่เรานะคะได้นำมาเสนอดูนะคะคราวนี้เราหันกลับมาดูค่ะว่าดีไหมถ้า ตื่นเช้าขึ้นมานะคะเราไม่ต้องไปใช้สารสังเคราะห์เลยเราหันมาดูในห้องครัวเราว่ามีวิตามินกลุ่มไหนอยู่บ้างนะคะง่ายสุดค่ะที่หมอปอยอยากแนะนำก็คือมะนาวค่ะมะนาวเนี่ยหนึ่งผลนะคะก็ให้วิตามินซีค่อนข้างสูงมากนะคะในตัวของมะนาวเนี่ยเราสามารถที่จะ,ะบีบคั้นน้ำสดๆอย่าคั้นทิ้งไว้นะคะบีบคั้นน้ำสดๆแล้วก็ดื่มแล้วก็รับประทานตามด้วยน้ำอีกสักแก้วหรือสองแก้วก็ช่วย ช่วยลดอาการเกิดภูมิแพ้นะคะเราเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะแล้วก็ทําให้ไม่เป็นหวัดไม่เป็นไอประสบการณ์ตรงของหมอปอนะคะก็คือหมอปอเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเคยเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นโรคที่เกิดที่ภาวะที่ว่าถ้าฝนตกใหม่ๆไม่รู้มีใครเป็นบ้างนะคะก็จะมีอาการจามนะคะง่ายคันตามตัวง่ายถ้าน้ําไม่สะอาดนะคะหรือว่าในกรณีที่ฝนตกใหม่ๆอากาศเป็นแปรงนะคะ เจอฝุ่นเจอควันต่างๆเนี่ยก็คือแพ้ควันบุหรี่เนี่ยจะเร็วมากปฏิกิยาของร่างกายโดยเฉพาะเยื่อบุจมูกพอเร็วปุ๊บเราจะหลั่งสารเมื่อออกมาก็จะเป็นน้ำมูกเป็นหายใจไม่สะดวกแต่พอได้รับประทานมะนาวมาหมอทานมาประมาณวันละครึ่งลูกเองนะคะลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่นะคะวันละครึ่งลูกเนี่ยหมอทานมาทั้งหมดประมาณเจปีละ อัตราการเป็นหวัดเป็นไอเนี่ยลดลงแต่เดิมเนี่ยจะต้องมีภูมิต้านทานบกพร่องก็คือจะเป็นทอนซิลอักเสบง่ายตั้งแต่ทานมะนาวมาบอกยอมรับเลยนะคะว่าเป็นวิตามินซีธรรมชาติและเป็นวิตามินซีที่บริสุทธิ์รับประทานง่ายด้วยนะคะที่สำคัญก็คือมันกระตุ้นลำไส้ได้ดีะคะ่ะทำให้เกิดระบบการขับถ่ายถ้าตามวงจรของนาฬิกาชีวิตเนี่ยหรือชีวจิตเราควรถ่ายตั้งแต่ก่อนหกโมงเช้าของทุกวันนะคะ คือถ้าทําได้อย่างเนี้ร่างกายเราจะสะอาดพอร่างกายสะอาดลําไส้สะอาดเรารับประทานอาหารไปตอนเช้ารับประทานอะไรก็ตามแต่อาหารก็จะให้คุณค่าทางอาหารมากขึ้นหัวใจสําคัญของการมาแนะนําในวันนี้ก็คือการทําอาหารให้เป็นยานั่นเองนะคะอาหารที่ท่านมีอยู่ในบ้านเราซื้อเข้ามาอาจจะไม่แพงเหมือนกับซื้อยาทั่วไปนะคะจะเห็นว่าตอนนี้ยามีราคาค่อนข้างสูง จะดีไหมคะถ้าทุกท่านหันมารับประทานผักผลไม้ให้เป็นยาอันนี้ฝากเป็นแนวคิดไว้นะคะเพราะว่ากลุ่มของสมุนไพรต่างๆนะคะสามารถให้วิตามินเกลือแร่เสริมภูมิต้านทานเราได้พอให้ได้ปุ๊บพอมาบวกกันหลายๆตัวจะทำให้ร่างกายของท่านแข็งแรงเองภูมิต้านทานท่านต้องดีนะคะด้วยอาหารที่ท่านรับประทานเองทุกวันแต่อาหารที่เป็นโทษ ท่านก็ต้องพึงระวังนะคะก็วันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับวิตามินซีเพื่อสุขภาพเราก็จะอยู่ร่วมกันไปแบบนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีนะคะมีประโยชน์ช่วยกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆเ,เป็นสะพานบุญให้เขาได้รู้จักกับอ,องความรู้เล็กๆน้อยๆที่อยากฝากไว้ส่งต่อกัน ให้มากที่สุดนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าอาหารเป็นยาได้นะคะแล้วก็หมออยากให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงด้วยความตั้งใจนะคะก็พยายามจะมาอธิบายแล้วก็มาส่งเสริมกันอย่างนี้ไปตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ยินดีนะคะที่ทุกท่านจะช่วยหมออีกแรงหนึ่งนะคะเพื่อจะแชร์สิ่งดีๆแล้วก็บอกต่อกันขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม อันนี้ก็จะเป็น EP 3นะคะเดี๋ยวเราติดตาม EP 4ต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ